เอาไป
เข้าป่ะ
หืม
เข้าไปป่ะ
ไม่เข้า มีคนเกิดปะล่ะถ้าเกิดจะเข้า
ไม่
บอลยิงใครวะ บอลยิงมึงเหรอออส ออส บอลยิงใคร
ไม่รู้
ยิงคนละมั้งเหรอ ไป แต่มันไม่ยิงวะ ลงไปดูก่อนเลย ครับ จุดเกิดจุดเกิด
ดูไหนนะ
จุดเกิดจุดเกิด บอลยิงกันหรือเปล่าวะ เจอเจอ
เฮ้ยที่ที่เสียงตีนข้างใต้ป่ะ
ตายหนึ่ง สามสามตัว ตายสอง ตายหมด ปืนไม่ดีเลย
ฮะ
ปืนไม่ดีเลย ไม่เจออาร์ตคูณไม้ <laughs>
เฮ้ยใคร
หึ
ใครมันยิงโอ๊ย
แป๊บนึงออนไม่ต้องไปมานี่มานี่ ตรงนี้คน เฮ้ยมันมีเพื่อนออนมามามาหามาหากูมาหากู
ตาย ไอ้เหี้ยกูยิงแตงนึง
ไปเก็บดูของก็ได้ของดีปะ
ไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ยมึงแล้วมึงที่มึงมีคนเหรอ
คนดิ มีเพื่อนมีเพื่อน
แป๊บดิ
ยิงมันล้มอ่ะ ตายแล้วแต่ว่า เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
มึงตาย
ไม่ใช่กูยิงมันตายแล้ว ข้างในนี่มีเสียงคนหรือบอทวะ คนออสมาด่วนมาด่วน ด้านหน้านี้
ตายแล้ว
เอาเปล่าไม่รู้ ตาย
แม่งกระจอกตาย โอ้โห มึงเอาผ่าตัดไปบ้างป่ะ
เดี๋ยวกูดูก่อนเฮ้ยศพนี้ เอ็ม โฟร์ วะ
เออเออ เอ อาร์ สิบห้า กูว่ามันเกิดเปิดเอาในกล่องแน่เลย
ไม่ใช่
มีของม่วงด้วย
เออใช่น่าจะเปิดเอาในกล่องมั้ง ไม่มีลูกสำรองอะ
เพราะว่าแม็กมันเป็น เอ เค อะ
ใช่
แล้วมันชอบ drop ด้วยกูเคยเปิดเจอบ่อยๆ เฮ้ยแล้วมึงไม่เอา ดี พี สิบสองเหรอ
ว่าจะเอาอยู่เดินดูดูก่อนเอาปืนไหนดีวะ
มึงก็เก็บใส่ใส่กระเป๋าไปดิ
เอ อาร์ ไหม
มึงเอาผ่าตัดปะ มึงเอาผ่าตัดปะ
เออาร์ไหม หึ ผ่าตัด
ตัด
ผ่าตัดใหญ่เหรอใหญ่หรือเล็ก
กูเอา
ผ่าตัดใหญ่หรือเล็ก
เลย
ไม่เอาผ่าตัดเล็กอะเอาผ่าตัดใหญ่ มันโดนไอ้ตัวนี้ยิงตายดิ ไอ เอ อาร์
ไปยังอ่ะมึงได้เอาเด็กมาไอ้แท็กนั้นมาปะ
เนี่ยกูยิงตัวตอนนี้ตายตัวนึง โอ้โหเหี้ยลูกซองอีก
โอ้ยตาย เอาไหมเนี่ย เอ็ม พี ไฟ เนี่ย
ไม่เอา
เป็ดโจรนะ
อืม
เฮ้ยมันมีของอันนี้ด้วย
ไอ้นี่มันฟาร์มของดีนะมันฟาร์มของเป็นนะ
อืม
นี่คืออะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่ไงที่ตรวจคนไง เรดาร์ไงใน airdrop
ใช้ไม่เป็นนี่
ไปไหนต่อดี
โมเตลดิ ไปโมเตล เฮ้ย โมเตลมีคนเข้าแน่เลย ศพตายเป็นเบือเลย ไอตัว ไอตัวที่กูยิงเมื่อกี้แน่เลยเข้าโมเตลอ่ะ
อยู่นี่เหรอ
หึไอตัวที่ ไปไอตายตรง airdrop แถวนั้น
เออ ว่ามันเพิ่งออก เฮ้ยไอ้เหี้ย มันมาเปิดห้องร้านไอ้สัตว์
จริงเหรอ
เออมันบ้าบอกวะ เปิด ไอ้เหี้ย เปิดในห้องอันนี้มีดเลยนะ
ออสไปดีวะไม่อยากฟาร์มปะ ออก เหมือนมาฟาร์มเอาพวก พวกปืนพวกอะไรอะไรวะ
กูแหลกว่ะ
ออกออก เสียเวลา
ห้องไหน
ออกเนี่ย มันต้องเจอตี้ดีสักตี้เหรอวะ นี่ อืม